เต๋าเผยคำตอบหนิงปณิตาหลังถามเรื่องสามีเชื่อฝ่ายชายไม่กล้าหย่า ยังคงอยู่กับประเด็นของหนิงปณิตาและจินจรินที่ตอนนี้สาวหนิงยังคงรอสามีมาเคลียร์ เซ็นใบหย่าล่าสุดเต๋าทีวีพูได้รายงานประเด็นนี้ผ่านบิ๊กแบร์แชนแนลโดยให้ความเห็นว่า พี่ว่าไม่เซ็นหรอกพอเอาจริงๆผู้ชายก็ไม่หย่าหรอกสังคมจะพิพากษาเองเออ คุณทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วไปอยู่กับคืออะไร สังคมไม่ยอมรับนะเธอง่ายๆก็เพื่อนเอา follow ไปหมดแล้วอะสังคมไม่ยอมรับนะฉันจะบอกให้สนุกช่วงแรกพอสักพักอยู่กันไป ยิ่งเมียน้อยเข้ากับเราไม่ได้อีกถ้าเขายอมตกลงเซ็นขึ้นมาก็เป็นพ่อแม่ที่ดีต่อลูกหนิงก็ไม่ได้ลำบากแล้ว แต่ก่อนเซ็นต้องบอกหนิงก่อนเขาเป็นแฟนรายการเรานะก่อนจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่เราต้องได้เงิน ได้ทรัพย์สินไม่ใช่ออกมาตัวเปล่านะต้องทำสัญญาให้เรียบร้อย ถ้าจะหย่านะฉันคุยกับหนิงล่าสุดดูหนิงไม่เอาแล้วแหละหนิงก็คงจะหย่าเขาบอกกับฉันว่าไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้ว เขาบอกกับฉันเองผู้ชายก็ทำท้าท้าไปอย่างนั้นแหละแต่เอาเข้าจริงไม่กล้าหนิงเขาเหนื่อย